อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
สวัสดีทุกคนที่ใช้เด็ดในการต่อดู YouTube นะครับ ผม beartoon Lengame วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Seven Days to Die Alpha สิบเก้า นะครับ โอเค เรามาลุย quest กันต่อ คราวนี้ไม่สตรง stealth แม่งแล้ว รับ quest ก่อน เออ ตายเถอะ กูจะรอดไหมเนี่ย stealth ได้แค่ช่วงแรก โคตรแรกครับเขาเนี่ย แรกของแรกๆเลย โอเค ตรงนั้นผมจะต้องรีบงัดนะ <laughs> จะปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะ เออ มา รีบมาไอ้หนู โอ้ย กดผิด โอ้ดูมันวิ่งดิ มันวิ่งไม่ตรงอ่ะ เออกวนตีนก็เรียก ไม่สนแล้ว ยิงทะลุรั้วแหละ งานเนี้ย โอ้โห มัน บอกเลย รั้วแบบนี้ทำที่บ้านได้ไหมเนี่ย โอ้โห อยากได้ลูกซองรัวเลยตอนนี้ บอกตรง ดี พันไปก่อนครับ ตายยากันไปก่อน ยังเหลือในในนั้นอีกนะ ยังไม่ได้ไปสู้เลย โอ้โห วะ ยังมีเหรอวะ เออ งง ไม่มีเสียงซอมบี้คลางอ่ะเด็กนี้ ต้องมีดิ คือพยายามเร่งเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวสี่ทุ่มแล้วคิดน่าจะบรรลัยกว่าเดิม น่าจะบรรลัยไส้เลยเขาเนี่ย เร็ว วาย เอาผิดไปแล้ว ไม่เอา เอ้ย เอ้ย อย่ามาตาย ตอนนี้ไม่ได้ แล้วเว้ย อู้ ไอ้มันมันก็มันหรอกแต่เครียดชิบหายเลยตอนนี้ โอ้โห กระสุนแม่งจะพอกับตอนเล่นไอ้นั้นไหมเนี่ยปืนแดงเดือดเนี่ย ได้ไหมได้ไหม อยากจะลดการใช้กระสุนปืนมั่ง เฮ้ยได้วะ เพราะว่าความถึกมันเท่าเดิมไงสำหรับผมอะแต่ว่าไอ้นี่มันโหดอีก เพราะว่าอยู่รถอยู่ตรงไหนวะ เออ ไหนวะ โอ้ย ไอ้บ้า โห มาไม่ให้ทุ่มให้เสียง อู้ มีเลือดแล้วเนี่ย นี่ก็ป้ายยาจะไม่รู้จะป้ายไงแล้วเนี่ย ต้องมีเมด first aid kit จริงๆอ่ะเอาจริง โอ้โหเอามาทำไมว่าปืนพก โคตรไม่มีประโยชน์เลยเดี๋ยวนี้ โอเคเรามีที่ เอา ผมไม่ได้เอามา ผมว่าผมหยิบมาแล้วนะ ต้องตีตู้เซฟสองรอบแบบนี้ เฮ้ย ไหน เอ็งอยู่ตรงไหน อะไรนักหนาวะ ตีอยู่ได้ฮะ หงุดหงิดแล้วนะ กูจะวิ่งแบบบ้าพลังแล้วนะ เฮ้ย อยากจะบ้าพลังนะแต่บางทีก็ยิงไม่ทัน เอากระสุนไม่ไม่เติมอีก ข้างหลังนี้มีอะไรเนาะของผมลืมแล้ว แม่ง โอ้ย มันดันเป็นร่องพอดีเกลียดจริงๆ เออ กลัวตัว มาเป็นล้านเลยคราวนี้ โอ้ย ตายสักทีเว้ย หมดยัง เดี๋ยวนี้ฮะ เอ๊ะ เฮ้ย พยายามนึกแมปอยู่ว่าตรงไหนมันจะเจออะไรบ้างครับ ข้างหน้านี้ ต้องเจออีแรงถูกไหม อะไรวะ ติดใจครับเฮ้ยมีของตรงนี้ด้วย เวรกรรม เอาไปทำไมก็ไม่รู้ โอ้ย โอ้ย คาน วู้ ตายของอีกแล้ว ห้าพันแผลหมดแล้วไอ้บ้าเอ้ย ทำไมตูไม่กินพาราก็ไม่เอามาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมว่าผมหยิบมาแล้ว โอ้ผมว่าผมหยิบมาแล้วนะพาราเนี่ย ก็เก็บแล้วเอาไป กลับไปไม่ได้ด้วยนะ ถ้ากลับก็บรรลัยไส้อะตอนเนี้ย ทำ quest ใหม่อีกรอบ เฮ้ย ต้องไหวดิ ไม่ไหวก็ได้วะ โอ้ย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  ไปแล้วตูไปก่อนตูไปก่อน กระสุนหมดได้จังหวะมาก โอเค จะได้ใช้ไรเฟิลนี้ตามเก็บ เอ่อ ผมมีติดเชื้อด้วยเหรอวะ ผมโดนติดเชื้อด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวค่อยแก้แล้วกันครับ น้ำผึ้งที่บ้านมีรู้สึก โอ้จะสี่ทุ่มแล้วด้วยนะ ความโหดของซอมบี้จะเพิ่มขึ้นอีก โอ้ อะไรวะ อยู่ไหนวะ รอสโคปมันกลับมานิ่งอ่ะ เดี๋ยวมันก็ลงไปใหม่ แล้วอีกตัวแม่งก็อยู่ไหนไม่รู้ เออ หาอีกตัวไม่เจอ ไอ้ย ไอ้กวงติงนี่หว่า เอ้ย เดินไปไหนอีกแล้ว จะตายอยู่แล้วเนี่ย เออ นี่อยากได้ยาเพิ่มอย่างเดียวเลยครับ อย่างอื่นไม่ค่อยสนใจแล้ว โอ้ รู้สึกเครียด นี่น่าจะหมดแล้ว เพราะปกติถ้ามันมาก็มาทั้งแผงเลยครับ ใช่ มาทั้งแผงเลย ขอบคุณ เฮ้ย พอดีเลย ติดเชื้อพอดี โอเค อ๋อ รู้สึกตรงนี้จะไม่มีอะไร ข้างหน้านี้มีตรงนู้น โอ้ย เหนื่อย ครับ นี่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  เอ้าล่วงไอ้บ้าเอ้ย เล่นได้อยู่นะ ถ้ามาติดตัวนะแต่ว่า ถ้ามาแบบนี้ไม่ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว มันไม่ใช่แล้ว มันร่วงไปตอนไหนวะอีกตัวหนึ่ง เออ โอ้ยโอ้ย จะได้สโคปเว้ย อ๋อขุนหมดพอดี ตายสักทีเถอะพ่อหนุ่ม ตาย เฮ้ยอะไรวะ เกินไปเปล่า โอ้สองพันห้านี่เองไอ้สองพันกว่านี่เอง เออ ผมควรจะงัดตรงนี้เลยไหมวะ นั่นแหละสิ เดี๋ยวผมตีนี้ก่อนแล้วกันครับ โอ้ ใช่ผมจำได้ ฮะ แต่ว่ามันมีของด้านข้าง ใช่เลย ไม่ว่ากัน สี่ทุ่มแล้ว บันเทิงบรรลัยไส้แล้วครับผม เอาแล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรแน่นอนผมจำได้ คนละโลก ข้างหน้าเนี่ยเสก เยอะแน่นอน โอ้โห อีกแล้ว เอาเอามา โอ้หัวหน้า หัวหน้าโย่ไปดิไออีแรงเอ้ย โอเค ผมจำเป็นจะต้อง ตีข้างหน้านี้ก่อน ถูกไหม แล้วอันไหนมันถึงจะตีได้เร็วกว่าเนี่ยสองพัน พันหนึ่ง พันหนึ่งดีกว่าครับ มันมีกล่องอ่ะ เออ จะบอกว่าผมตีแล้วมันพังเลยนะ เออว่ะ ตกใจ โอเค ดี ดีที่มา มันจะมี อ้าว ฝั่ง หรือว่ามันมันเชื่อมกัน โอ้โห เหงาจัด รัสเซียบอกว่าเหงาจัด เอ้า โอ้ย ถามจริง เฮ้ย ไม่ต้องแล้วมั้ง โอ้โห ผมว่านะ ทางเดิมดีกว่าครับ ที่ผมต่อ ทางนี้คือเหมือนทางไปเชือดผมเลย อ้าว อ้า อีกแล้วครับท่านผู้ชม ขาหักอีกแล้ว ตายดีกว่า เอาจริงนะ ผมรีเลือดโดยการตายตัวเองดีกว่า โอ้โห แล้วไม่มียาแล้วผม โอ้ ไม่คิดว่าจะกระโดดไม่ถึง โอ้โห คือถ้ารีผมจะ หมายถึงรีเลือดตัวเองโดยการตายที่ผมจะไอ้นี่ใช่ไหมเฟลใช่ไหม quest โอ้โห งานหยาบ ที่ทำขาก็ไม่ได้ duct tape ผมไม่มีแล้วรู้สึก เฮ้ยผมทำได้นี่หว่า ใช่ไหม น่าจะทำได้ มันต้องทำว่ะ งั้นดูดิ ยิ่งกว่าเต่าอีกวิ่งวิ่งเนี่ย โอ้ duct tape มีอยู่แล้วเหรอ เออ เออ ดู คือตอนนี้ bandage ผมทำไม่ได้ถูกไหม คือตอนนี้ผมไม่มี bandage แล้ว จะ sandbag สี first aid เออไม่มีครับ aloe นี่ทำไง aloe vera seed เฮ้ย อยู่ไหนอะผมไม่เคยเห็น เออกินอีกรอบนึง กินให้ท้องแตกตายไปข้างโหแล้วเดินกันเหนื่อยแก เอ้ย ตัวคิดอย่าเพิ่งมากูขอร้องแล้วนะรอบนี้ พูดเลยจากใจ เองอย่าเพิ่งมาไอ้ตัวคิด โอ้โห ตกใจว่าตัวคิด ตั้งมันเถอะตัวเนี้ย ทำไมชีวิตดูโหดร้ายมากวันนี้ แต่คือ มองในแง่สุดยอดคือผมยังไม่ไม่ตายเลยนะ ใช่ไหมเออ เออ ไอ้ผมลืมเก็บของอ่ะอุตส่าห์อยู่ที่รถแล้วตะกี้ แบนเดดหมดอ่ะคิดดูแล้วกัน ไม่รู้จะเอาอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย คือไปทางนี้รอดสุดครับผมลองแล้วไปทางตะกี้เน่าสุด พูดเลย เอา โอ้มีตัวกระโดดด้วยชิบหายแล้ว What What the hell อ้าว ยังวะ ประหยัดกระสุนที่สุดครับ เดี๋ยวแดงเดือดจะไม่มีกระสุน What จบแล้วผมจบแล้ว ตายแน่นอนอีแรงสองตัว อีเวนเลย เผื่อเป็น quest เคลียร์พื้นที่เลยนะ แวว โอ้ยแล้วผมจะเอาอะไรมาเพิ่มเลือดละเนี่ย ครับผม อะไรเนี่ยเฮ้ยดีจัง โอ้โดนอีแรงเข้าไปตะกี้ ฮะ มีอีกเหรอ ยังอยู่อีกเหรอ เออโดนตบทีเดียวตายครับตอนนี้ ตายตา โอ้ เหลือข้างล่างนั่นแหละ กี่ตัวไม่รู้ ของไม่ล้นวันนี้ก็ไม่รู้จะล้นวันไหนแล้วครับ การเล่นตอนนี้กลัวหมด เอ๊ะ ขึ้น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  เฮ้ยเฮ้ย มาไงวะ ไม่รู้มาไง หรือว่ามันอยู่สูงเกินมันก็เลย เนี่ยมันห่างห่างจากไอ้ ห่างไงวะเนี่ย อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ อ๋อ โอ้โหเรียบร้อยครับ quest ผม ก็เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม อ่านมาทำไมวะเนี่ย